มาครับคนดูเกมนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้อ่านเมนต์นะเดี๋ยวพี่ขอเมมก่อนสายตาจดจ้องอยู่กับการยิงไม่ได้แต่ว่าไม่ได้หิวนะครับคิวละร้อยไม่ได้หิวแค่ตั้งใจเล่น
เอาอีกแล้วครับทุกคน challenge คิวละหนึ่งร้อยมาอีกแล้วครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนเอ็นดูกันมากๆนะครับใครที่อยากให้ challenge ก็มาหน้าไลฟ์สดกันได้นะครับทุกคนคิดว่าเกมนี้ผมจะได้กี่ elim ลองคอมเมนต์มาครับ
มีต่อมีต่อ
ทำไมไม่มีคนลงหรอ
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
หิวอะ หลังเข้า
เฮ้ย มา
ตามให้ไปเลย
ทำไมขี่ไปชุบไม่ได้ล่ะ
ครับ ตรงนี้
รถเก้าอ่ะ
เฮ้ย ต้องยิงช่วยไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ได้เอาใส่อะไรมาเนี่ยั
ว่าไงคร บ
ไม่มีคนมาด้านหลังพี่โก้หนึ่งคน
ทำไมพี่ต้องเอาแต่ไว้
นี่
เอ้า
ข้างบ้วยทอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้าชิบหายคนชุบกูเดี้ยงเฮ้ยเฮ้ยคนชุบกูเดี้ยง
คนชุบคนชุบหลับ
<laughs> ไปก่อนพี่ไปชุบ
คนชุบกูเดี้ยง
ชุบแว่นโอ้โห
อาจจะโดนเยอะ
คนชุบกูเดี้ยง ไปต่อไปต่อ ชิบหายละ
ครับผมว่าไงครับ ไม่ไงสาหร่ายติดปากวะ
สองตัว โดนกูเหมือนกัน
เฮ้ยพี่โดนแทง แตกโอ้โห เล่นเลยเล่นเลยตัวเดียว
นั่งชุบก็ได้ ซื้อบัฟได้ปะ
โอ้ยนี่มันนักแข่งเป็นไอตีเมื่อกี้ มีการแบนด้วย
ยังไม่ได้อ่านเมนนะเดี๋ยวผมทำ challenge แป๊บนึงน้องปิ่นเดี๋ยวจะพิมพ์ให้พี่หน่อย ขอขอยังไม่โฟกัสนะขอขอโฟกัสเล่นก่อน
พี่โก้ มาเอาเกาะพี่มาเอาเกาะโอ้โห
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเครื่องมันติดน้อง
เกาะหมูเกาะ
<laughs> ไม่มีคนลงซ้ายมือซ้ายมือพี่ตรงเต็นท์
เกาะหมู ไม่เอาเกาะผมไหมล่ะ
โอเคโอเคเอา เองก็รู้นะพี่เป็นคนยังไง
เกาะหนึ่งพันเขายังเดินใส่นะ
อะไรก็เอาอ่ะ
เฮ้ยหลังมาหลังมาจ้าง มาสามหลัง
ไหนบ้านเกาะ
อ่านี่นี่เกาะพี่อ่ะ อ่ะนี่เกาะหมวกเอาเอาเลยพี่เอา
ลุย มาแล้วเว้ยสิบอีดีครับ
<chuckles> อยากลาออกเหนื่อยไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับน้องเกด
สวยน้องกูเฮ้ยน้องกูเอา skill ขับรถมาน้องกูได้ขับปะวะเฮ้ยเบอร์สี่
ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนต้องเอา ลากสังขารตัวเองไปทำงานให้ได้
น้องน้องได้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 ขับไหมอะรถอะ
โลกนี้ต้องใช้เงิน
เอ้ยเอ้ยมันหนีมันหนีด้านหน้าด้านหน้าตามมันหนีตาม
สู้ๆครับ
ในบ้านมี
ใช่มันคือหน้าที่ครับ
ไปดีดไป ด้านหน้าเฮีย โอ้คนเยอะจัดอะคนเป็นใจจัดเลยอะ
พี่โก้พี่โก้สี่สิบคิวผมว่าได้อยู่นะสี่สิบ
สี่สิบเลย
เออ
คิวอ่ะได้อยู่นะ
ถ้าต้องแชมป์ได้ไหมเนี่ยพี่
ใช่
ไอ้ข้างหน้ามี
ใช่อะไม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับดีครับดีครับ <chuckles> มาช่วยพี่โก้ทำ challenge ครับ มาได้สักพักแล้วครับ อดีตผมว่า เออ กราฟจานสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอีผมทำได้เฮีย
<chuckles> ทำ challenge เอ๊ะพี่โก้ข้างบนข้างบนข้างบน
หน้ามีโดนข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
นั่นน่ะหัวโดเลยหัวโดเลยพี่ลากกัน แล้วก็ขวามือป้าย
บนดาวแล้ว
ไม่ให้
คนเต็มใจว่ะพี่ มาแน่
อยู่ไหนวะมันมีอีกตัวน่ะ
ครับโลมา น้องเลิฟ
ไปไหนวะมันมีอีกตัวน่ะ
ขวามือขวามือข้างบนข้างบน
เฮ้ย บัส
ลงมาแล้วลงมาแล้วเดี๋ยวเด้งเลื่อนให้ เอาเต็มแล้วโอ้โห โคตรไว
เลือดเต็มเลือดเต็ม
แทงได้ปะเอาเต็มแล้วว่ะเฮียไวจังวะ
เต็มเต็มแล้วพี่เต็มแล้วเต็มแล้ว
อยู่อยู่อยู่
หมดวะ
อยู่อยู่กดให้ตลอดกดให้ตลอด
แดงหมดวะ
<chuckles> ดูอยู่จ้ะดูดูดูอยู่จ้ะ
มีใบอ่ะใบหนึ่งข้างหลัง
ตอนบัสไม่มีบ้างตอนผมตีไม่มีใครอยู่ครับพี่ผม ถ้าถ้ามีก็ทำอย่างนี้แหละแต่ตอนผมตีมันไม่มีใครอยู่อะเฮีย
มีมีหอนาฬิกาเวลามี challenge เขาต้องช่วยงานกันเป็นทีม
ใช่ ปกติแบบ อันนี้ challenge ครับ challenge พี่โก้คิวละร้อย สวยจ้า
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้อ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้อ่ะลงมาเองจะรักพี่ไหมล่ะเอา <laughs> หัวล้านเหรอ ลงมาน้อยใจเหรอพี่ อุ้ย โอ้พี่โก้ระวังนะ หลายมุมเลยว่ะ เล่นไปเลยเล่นไปเลย เฮ้ยคิวคิว
อุ้ยหลังมีนะ เด้งแล้วเด้งแล้ว
เนี่ยอยู่ไหน
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไม่ต้องชุบเล่นไปเล่นไปเลย
มันตามหลังผมมาว่ะ อยู่ตู้ชุบ
เดี๋ยว อยู่ไหนวะ ถอยเหรอ
เมื่อกี้มันอยู่เนี่ยบนบ้านเปล่า
<laughs>
ไปโดน
เฮ้ยอย่าทำร้ายพี่โรมี
บนบ้านพี่ชั้นสอง
เอาดิ
เดี๋ยวมาเนี่ย หมดแล้วยิงหมดแล้ว
มากเรื่องคนเจ็บอ่ะ
โอ้มันมีลูกเล่น
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
โอ้เต็มเลยพี่โอ้ตายตายผมตายผมรอด
ข้างใน
ผมน่าจะตายวงว่ะ ตายวง
เข้าวงปะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่นี่
บัสพี่โดนฮิว
มียา
ประมาณนี้
บัสพี่โดนฮิวบัสพี่โดนฮิวเดี๋ยวมันอยู่ไหน
เปล่าพี่ไบร์ท
มาแล้วมันมาแล้ว
จุด mark จุด mark ผมผมจูงถูกป่าวะจูงผิดคน
หน้าพี่เลย
เอ ไป
นู่นไงนู่นไง
<laughs> สวัสดี เป็นไงไฟดับเหรอมานั่งดูผมพี่มานั่งดูผม
เอามันไปนู้นไวจังอะ
เอาแล้วทำไมมันยิงผมวะ
โอ้ยิงแรงมาก
เออปืนมันแรงจัดเลยอะ เอาเลยปะงั้นพี่ดันเลยนะ
เอาเลยพี่เอาเลย
มันจ่อผม
ปืนมันแรงจัดอะ
มันจ่อผม เอ ซี
ดาวดาวดาว
อุ้ย
สวยโอ้โหปืนแม่งโอ้โหมันอับโอ้โหจะตายว่ะไม่ทันว่ะพี่
บ้าตัวผู้หญิงไม่ต้องตื่น skill หรอกน้อง
<laughs> ผมไม่ทันว่ะพี่ไปก่อนเลย
เด็กแรงอะ
อุ้ยอุ้ยโอ้ข้างนอกวงพี่ไปเลยไปเลยแม่งยังจะ
แทงน้อง
โอ้โห
บีบผมอีกเนาะ
ช่วยน้อง น้องได้ทำงานแล้วเว้ย
มันอยู่เนี่ยไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน เออทักไปเลยไหนโรมาไหน น้อยใจอะไร มามาพี่บีมานั่งดูผมนี่
เอ้ยทิวซ้ายเหรอน้อง
กำลังกำลังตึง
โอเคเล่ามาเลย
ตึงตึงตึงโป๊ะ
แป๊บนึง
ซ้ายมือซ้ายมือเนินบีมาซ้ายมือพี่ ยิงผมทำไม
เอาของ
คนเพิ่งเกิด
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือ
เลือดพี่ไม่เต็มอ่ะดูได้ปะ
กดแล้วกดละไปเลย
เด้งแล้วเด้งแล้วเอาเลย
เฮ้ยบาสสี่สิบได้เนี่ยเล่นไป
กระดูกคนละเบอร์ งอมอะไรน้องฮอเกิดอะไรขึ้นครับ ไปอะไรงอมอะไรมาครับ บอกมานั่งดูผม งอมอ่ะ อุ้ยพี่โก้ได้นะเนี่ยสามสิบอัพเกือบสี่สิบได้เลยนะเนี่ย
เออ
เผลอๆสี่สิบนะเนี่ย
ฮะ
ถ้าถ้าตรงนี้มันกวาดลาน
เรียกคนได้เหรอ
ตรงนี้เงียบจัดเลย
เออ คนเรามันไม่จำเป็นต้องเก่งไปทั่วหรอกเชื่อพี่
เธอเธอไม่ได้หรอก
เก่งมากเดี๋ยวเหนื่อยกากบ้าง
เฮ้ยนี่นี่นี่ตรง mark ตรง mark ขวามือขวามือหนึ่งตัว หลังเพื่อนอ่ะ มันวิ่งอยู่นะโล่งๆนะ
แม่งเลยนะ
เป็นไงแต้มบวกไหมครับพี่บีแต้มบวกหรือเปล่า
ไม่ต่อยไม่ต่อย ใช่ เดียว ด้านล่างปะทางตู้ชุบปะ
ผมว่าข้างล่างน่าจะอาละวาดอยู่อะ หรือว่ามันไปอยู่โซนลงสีกันวะให้น้องเขาไปไปไป
นั่นเลย
survey ไหม ฮัลโหลน้องขับรถไปดูหน่อย
ฮัลโหลน้องชายขับดูดิน้อง ขับรถดูลงสีอยู่ไหนเนี่ย
ว่าคนอยู่ตรงโซนไหน
นี่นี่ตรงตู้น่าจะมีเห็นไหมวะ บนสะพานน่ะ
บวกเออบวกสามโอ้โหบวกเยอะจัง
บนสะพานโล่งๆนะ แล้วก็ล่างเนินบ้านข้างล่างน่ะ
ทำได้ปะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยมันลาดพี่เหรอ เอาไม่ได้ลาดนะ เฮ้ยผมมีเครื่องดีดนะ
เดี๋ยวเจาะปืนไฟให้
เครื่องดีดอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
โทษว่ะ
โอเค
โทษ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 อ่านผิด
ไม่เป็นไรพี่
น้อยนี่นี่มานั่งดูผมอีก <laughs> บวกดีกว่าลบบวกดีกว่าลบขอบคุณเพื่อนตามใหม่ครับ
ไปข้างล่างมีแน่เลย
ได้กี่ดาวดาวเท่าเดิมป่ะ
หน้าพี่ ดาวทำได้ปะ
น้อยๆอย่างนี้น่าจะดาวเท่าเดิม อุ้ย เหมาเลยพี่เหมาเลยเหมาเลย
ลงสีหน้าเยอะปะ
บ้านแค่ช่วงเย็นเหรอครับเรียนเหรอพี่เรียนเหรอ
โอ้ดักเต็มเลยดักเต็มเลยเห็นปะเต็มลงสีนะข้างบนอะ
<laughs> เอาเหรอเอาไหนบอกงอมเอ้ยข้างบนพี่ข้างบน
แดง แดงเลยนะ
ข้างบนเลยเจอเลยเจอเลยมันจะยิงพี่อ่ะ
ล่ำเราปะเนี่ย
ไม่ไม่มันมันยืนทำอะไรไม่รู้อ่ะพี่
เอ้ยมันไม่ยิงวะเอ้ยมันไม่ยิงพี่มันไม่ยิงเอ้า หรือว่ามันไม่ยิง
เอามันมาแล้ว
เอามันยิงผมเออดีเว้ยดีดีดี
<laughs> มันเลือกคนยิงพี่
เหมือนมันจ้องจ้องหาคนแล้วก็โดดยิง หลังเข้า
เต็มแล้วเต็มแล้ว เฮ้ยหลังผมมาหลังผมมา
ดาวตัวเดียวตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หลังผมหลังผม
เฮ้ยดาวดาวซ้ำหน่อย
อู้ไหวอุ้ย
มันดีไปแล้วมันดีไปแล้ว นู่นดีไปนู่นแล้ว
เดินไปไหน
ซ้ายมือซ้ายมือมันดีไปซ้ายมือน่าจะดีไปโซนนู้นอ่ะข้างนู่นฝั่งนู้นอ่ะ ยาวตรงนี้ก่อนพี่ตรงนี้ก่อนนี่ข้างหน้าเจอเลย สองตัวสองตัวหน้าหนึ่งข้างเนินล่างหนึ่ง แจ๋ว
หัว
ข้างล่างน่าจะมีอีกปะตรงเสา ตายหมดละ สองตัว <laughs> งอมขอตังค์หน่อยครับพี่บาส
เฮ้ยโอ้โหยิงกันทำไม
ก็ช่วยไม่ได้วะนะ
โอ้เหลือตัวเดียว
น้องโอ้โหหนึ่งแดง
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไปก่อนนะตอนนี้
บังอาจ ไม่ตีเดียวกัน
โอ้โหทำงาน ก็คือเลิกงานมารีแลกซ์กันสรุปเครียดกว่าเดิมนะพี่
เฮ้ย
ครับผม โอ้ย แจ๋ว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 
มาดิ ยี่สิบหก
เยี่ยม
สามสิบหกอีลิมโอ้โหคิวละหนึ่งแดง เวอร์
ของจริงอ่ะ
เวอร์จากขอบคุณแม่บัส
เยี่ยมพี่โอ้ย
ลาเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็แชทโลนะครับผม
ครับ
ครับผม